ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดพักผ่อนแต่ว่า วันนี้มีงานด่วนเข้ามาครับ ทางเจ๊อ้อโดยอ.ศิรินะครับที่หน้าพระลาน นะครับพอดี ท่านให้มาติดตั้ง กล้องวงจรปิดเพิ่มอีกนะครับ ที่นี่เราก็ได้วางเป็นระบบกล้อง ไอ พี ไว้นะครับ ความละเอียดของภาพก็สองล้านพิกเซลนะครับ ในนี้เราติดไปแล้วสามสิบตัว ตอนนี้ก็ จะติดเพิ่มที่แผนก ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ เพิ่มอีกแปดตัว ตอนนี้ทีมช่างก็ติดไปได้แล้วเจ็ดตัวนะครับ ก็จะมีภาพ แผนก ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าอู่ซ่อมนะครับ ลานหน้าอู่ซ่อม นะครับ ด้านหลังโกดังยางนะครับ หน้าอู่ซ่อมอีกตัว ลานซ่อมนะครับ ที่นี่เราใช้เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ สิบหก Channel นะครับ เทคโนโลยีบีบอัดภาพสองหกห้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน วันนี้ก็ ต้องเร่งมือนิดหน่อย พอดี นะครับ นี่พื้นที่จอดรถนะนะครับ พื้นที่ไกลมากนะครับ ช่างไม่ทันแล้วครับ ก็จะขยายสัญญาณกล้องไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านู้นท้ายภูเขานั่นแหละครับ ค่อยๆขยับไปนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นการ ติดตั้งกล้องใหม่นะครับโดย ถอดกล้องเก่าระบบอนาล็อกออกให้หมด เพราะว่าอายุการใช้งานกล้องเก่าก็ นานหลายปีแล้วนะครับ นะครับที่นี่ก็มีรถ ประมาณเกือบร้อยคันนะครับ พื้นที่ก็กว้างมากนะครับ ในออฟฟิศใหญ่ก็ ข้างหน้าและก็ ตรง ทางเข้ามาก็ติดไปแล้วนะครับสามสิบสองจุดนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติม ในส่วนของ แผนกซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ อีกแปดจุด ก่อนนะครับ สอบ วันนี้สั่งทีมงานมาเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเป็นงานด่วน วันหยุด อ้าว น้องเขาล่ะ อ๋อ ดี ไอ วาย โอ้ประแจ โอเค นู่นนะครับกล้องที่เราติดไว้ นู่น นี่หนึ่งตัว เอ โอเค